สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาลงทรายกันนะครับ ถอยแทงซ้ายรูปตัว ยู ครับผม แทงซ้ายตัว ยู หรือครึ่งวงกลมนั่นเอง หน้างานก็ค่อนข้างลำบากหน่อยหน้าฝนแล้ว อันนี้ควบคุมคันเร่งโดยช่างนังออนทัวร์ครับผม บาย เสียอ้ำ วัยรุ่นพันล้านครับ ของผมอยู่นู่นครับ เรียบร้อยครับ เทเรียบร้อย ขอยัดเข้าไปก่อนครับ ค่อยออกมาตั้งลำใหม่ เดินหน้าตั้งลำไหม นี่ครับ คนโบกอยู่นี่ เลยเลย เลย เลยเลยเลย มามา มาพอพอเดินหน้าก่อนหักหักขวาหมดเลย ขวาหมดเลย ครับ ซ้ายหมดเลยแล้วก็แทงครับ อย่าจมฝั่งนั้นก็พอ พอพอหักขวาหมดเลยหักขวาเยอะก่อน หน้าฝนครับ มันสิจมบ่นั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สีฮอดแล้วไดนี่มันมันสิจมมาหาเดินหน้าไหม เสียงท่อแบบเจ็บๆครับ เออ พาพา คืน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 พวงมาลัย ผมช่วยขับจนเจ็บคอหมดแล้วครับเนี่ย ฝนก็ตก เลยเลย มีคนมาดูด้วย ยังไงวะ เอา เอาไปตั้งลำไหมบ่ ตั้งลำใหม่ครับ ไปเลยไปเลยออกไปอีก ออกไปอีก ลูกเทปากตัวนี้ก็ได้ต่อกองผมเดี๋ยวตัวแม่ค่อยๆเข้าข้างใน แบบป้าเด้อเอาบังหัน พอพอพอ พอแล้วพอแล้ว จะเปรียบยังต่อยังดอก คืนวงเดือนแล้วก็ล็อก ยัดไปเลย คืนคืน คืน คืนคืน คืนคืน ไปน้ำไหมไปน้ำไหม ไปตากฝนแล้วเนี่ย ของดีอยู่ในป่าครับผม เอาหมวกมาครับ ล็อกเลย ล็อกล็อกล็อก เดี๋ยวเดี๋ยว เดินหน้าไม่แล้วก็ล็อกเลย ล็อกเลยล็อกเลย เดินหน้าอีกเดินหน้าอีก พอพอหักหักซ้ายหมดเลย ซ้ายหมดเลย จมมาหันเหรอ คืนคืน พอพอ ดำเลยดำเลย ดำเลยมันก็ฮอดแล้วล่ะ มันจมแล้วน่ะ เล่นไหลจนจมแล้ว ตัวแม่จะค่อยพูดเนาะเสียบเขาหัน ไม่ถึงครับ พอพอ เอาลงก่อนเอาดำลง